โยนวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า carx Street กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่จะเอาเจ้าตัว Evolution ของพี่นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Evo 9 Mitsubishi Evo 9 นะมาแข่งมาว่าตบบอสแบบตึงๆนะท่านผู้ชมนะรถพี่ก็แต่งไปเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะเปิดให้ดูนะฮะ เกิดเรื่องเกิดเรื่องวู้ฮู้พี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรเท่าไหร่นะนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับสำหรับ มิซูอีโวนะฮะคือซื้อมามันเป็นคลาส3เนาะพี่ก็จะแบบว่าปรับรถนะครับคลาสลงนะท่านผู้ชมนะอันนี้แต่งมาว่าในส่วนของโช้คคือช่วงล่างนี่เป็นแบบว่า racing กับ Elite หมดเลยนะฮะแล้วก็ Ultimate นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ถังเนี่ยใช้ในส่วนของเจ้าตัว Ultimate เหมือนกันนะครับแล้วก็เติมลมยางเนี่ยผมเติมลมยางแบบแข็งเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมอัปเกรดตรงเนี้ย pressure bar เนี่ยหน้าหลังนี่ยางแข็งเต็มที่เลยนะท่านผู้ชมนะเพื่อใช้ในการแบบว่า ทำความเร็วสูงๆนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เครื่องเนี่ยผมแต่งในส่วนของเจ้าตัวกล่องอย่างเดียวนะกล่องเป็นแบบว่า racing นะตัวตึงนะท่านผู้ชมนะนี่กล่อง racing นะครับปรับจูนเป็นที่เรียบร้อยนะครับรอบสูงสุดเลยนะครับเพื่อเร่งรอบขึ้นนะนี่นอกนั้นผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะหัวฉีดผมก็ใช้เป็น เจ้าตัว Ultimate นะครับ วาล์วเซสูบอะไรพวกนี้ผมก็ใช้ในส่วนของ racing นะฮะท่านผู้ชมนะ ข้อไออะไรนะคอท่อตรงนี้ผมก็ใช้ในส่วนของเจ้าตัว Elite นะแล้วก็ท่อเป็น Racing นะครับนอกนั้นก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมใช้แค่นี้นะครับ Suspension ก็มีแค่นี้นะครับ นะเกียร์ลืมบอกว่าเกียร์ผมใช้เป็นตัว Ultimate นะเกียร์นะครับเป็นขับเคลื่อน6 speed นะครับท่านผู้ชมนะ6 speed T60 Evo 1นะครับแล้วก็ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับท่านผู้ชมนะมาโคตรึงนะผมจะมาแข่งให้ดูกันเลยแล้วกันนะหลังจากสาธยายอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว <laughs> โคตรึงโคตรึงมาแตะเลยนะครับโอ้ อันนี้ quest Ultimate นะเอ้ย quest Underground นะท่านผู้ชมนะ แข่งกับบอส
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ได้เงินทีละ 5,000 นะครับ เอาว่าเอาว่าโอ้โหมาดิมาดิโคตรลั่นโคตรลั่นผมบอกว่ารถผมนี่แรงจัดน่ะ นี่เป็นไงล่ะโคตรตึงโคตรตึงกับแค่4ล้อนะครับแรงต้นมันเยอะมากนะครับ แต่ว่าลืมบอกไปว่า Evo มันเลี้ยวยากหน่อยนะท่านผู้ชมนะ Evo มันจะมีความกระด้างอยู่นะครับในตัว โกตรึงโกตรึงไม่ใช่ Evo ความกระด้างนี่มันเขาเรียกว่าวงเลี้ยวมันค่อนข้างที่จะ แคบหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้นี่ ผมไปฝึกมานะคนดูนะโคตรช่ำโคตรช่ำโคตรตรึงโคตรช่ำโคตรตึงที่จริงเลี้ยวยากมากนะผมบอกก่อนเลย แต่ว่าอันนี้ผมไปแต่งมานะครับคือยกสูงขึ้นมากว่าเดิมหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็เติมลมยางแข็งนะ แล้วก็ในส่วนของคะแนน คะแนนเรตติ้งรถผมเนี่ยโอ้โหคะแนน200กว่านะคือถ้ายิ่งเรตติ้งรถมันดีมันจะยิ่งคุมรถดีนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ผมปรับ downforce ด้วยนะท่านผู้ชมนะ downforce คือ การเกาะถนนเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะ โกตรึงโกตรึง เอาว่ะเอามานี่ผมไม่ได้ยุ่งกับเครื่องนะผมลืมบอกไปว่าผมใช้เครื่อง 2.0 นะก็คือเครื่องเดิมมันนั่นแหละ เอาว่ะเอามาโกตรึงโกตรึง ชิวๆชิวๆไม่ได้ติดน็อตเลยนะรอบนี้ 5,000 ตึงๆ 5,000 ตึงๆโอ้แล้วก็ไปปรับเวลากันต่อนะคนดูนะ มาว่ามาว่าเขอตรึงเขอตรึง เฮ้ยรถแรงรถแรง กระหมอนแม่นไป เอาดีเอาดี ไล่หน่อยไล่หน่อย โคตรึงโคตรึง ตามไม่ทันหรอก โคตรึงโคตรึงมาต่อครับ รถโคตรลั่นรถโคตรลั่นโอ้โหผมฉีกได้เลยนะ คือผมรถอะคลาสหนึ่งนะครับคลาสหนึ่งแบบคลาสหนึ่งแต่งจัดเต็มนะผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับนอกนั้นก็ฝีมือนะครับต้องใช้ฝีมือเอานะฮะ หลายคนบอกว่าพี่ไปเล่นด่าน drift ดีกว่าไหม drift ได้เงินดีกว่านี่ผมไม่ค่อยถนัด drift นะผมไม่มีรถสำหรับการไป drift ด้วยนะครับผมก็เล่นคันนี้แหละนะครับ เกิดเตอผมก็เล่นเล่นแบบว่า underground พอนะ ประเด็นคือถ้าเราไปเล่นด่าน drift มันก็เล่นได้นะครับด่าน drift ที่แบบว่า quest บอสที่มันเป็น drift อะ แต่มันอยู่ที่ว่าเราต้องแต่งรถสำหรับ drift ไปด้วยนะมันก็ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เนาะมือใหม่เขาต้องเจาะลึกลงไปนะครับพวกรถ drift อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าผมแบบว่ามาสอนแบบว่าเล่นธรรมดาอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับใน quest แรกนะ ว้าวเอาดิ โคตรึงโคตรึง มันมีบอสตัวหนึ่งมาอยู่ฝั่งนู้นว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ บอสเก่งแค่ไหนเจอผมโดนผมตบยับอะบอกเลย คลาสหนึ่งนี่โดนผมหมดนะด่านเลื้อยนะครับอีโวผมแบบตึงจัดอะบอกเลย เลื้อยก็ไหวนะครับ นี่ตรงนี้ก็ชะลอนะครับเบรกลงไปหน่อยนะกดเบรกลึกๆนะครับ มันจะ turn เกียร์มันเองนะฮะ ไอพวกรถขับเคลื่อน4ล้อมันจะเลี้ยวยากนะครับวงนี้มันค่อนข้างแคบนะ GTR เหมือนกันนะครับในเกมเนี่ย โกตรึงโกตรึง ชิวอ่ะอีโวท่อลั่นว่ะคนดู รอบคือจัดมากอันนี้ผมแค่ผมไปเพิ่มรอบมานะคนดูนะ นี่หลบตึงๆวู้ฮู้ yes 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 ดี 5,000 ตึงๆครับคนดูเว้ยเอาเรื่องนะบอกแล้วพี่โคกโหดโหดซัดอยู่แล้วคนดู <laughs> มาต่อเลยครับคนดู วู้ฮู้ตอนนี้มีเงิน 50,000 แล้วนะ เก็บชิวๆเก็บชิวๆนึกถึงสมัยพุนะวิ่งเก็บพุอย่างเดียว เอาว่าเอาว่าโคตรึงโคตรึง เฮ้ยมาว่ามาว่าพี่ก็ไม่อยากจะโม้อะไรเท่าไหร่หรอกนะคนดูนะเมื่อกี้นี่แบบว่ามันไอ้นี่เฉยนะคนดูนะสกรีนไอ้สะท้อนภาพมันหลุด กินนอนครับตึงๆครับบอกเลยว่าท่อโคตรลั่น ลั่นจัดลั่นจัด เป็น barrier นะ ต้องห่วงครับพี่แบบระดับปรมาจารย์นะครับการขับรถนะคนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวโหโหโหแม่งนักเลงโพดดูท่ะ รถเกือบสายดีนะผมคุมรถอยู่ ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนเลยคนดู เดี๋ยวไปกินเอาโค้งหน้า นี่มันมาแล้วมันโดนผมแน่บอกเลยไล่หน่อยไล่หน่อย นี่กินเอาโค้งหน้าเลยเดครับเอาดิ มาด้วย ถ้าคิดว่ารอบต้นรอบกลางแรงจัดก็มาเลย <laughs> เป็นไงเป็นไงบอกว่าพี่โคแม่งตรึงจัดเลยตรึงเปรียเลยพี่ตรึงเปรีย แหมตบบอสตึงๆนะไปต่อครับ เดินทางข้ามเวลา มาว่ามาว่าก็ตรึงก็ตรึงนี่วาร์ปมาครับเดินทางข้ามเวลาไป let's go ตึงเกินไปไหมตึงเกินไปไหมถามก่อน เงี้ยว เฮ้ยรอบนี้แข่งหลายคัน <coughs> กี่รอบวะรอบเดียวไหมหรือสอง โอเคสองรอบ เอาว่าเอาว่าโคตรตึงโคตรตึง เอ้ว ไปดิไปดิ กดแรงกดแรง รถซื้อแกงจะแรงได้ไงครับพี่ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน ยังมีอีกโบสยังมดอีกแบบ โกตรึงโกตรึง โอ้ ผมว่ารถผมแรงอะไรมันแรงกว่าแล้วเนี่ย ปาดมาชนนี่เป็นไงล่ะ ต้องรถนักเลงสักหน่อยนะรถผมมันค่อนข้างหนักนะครับถ้าโดนชนท้ายก็สะบัด
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว
ได้เลยนะรถผมอะ แต่อย่าลืมว่ารถพีซเนี่ยมันอยู่ในมือพี่มันไม่อยู่ที่ว่าแบบรถมันจะเป็นไงหรอกมันอยู่ที่คนขับนะคนดูนะใครอยู่หลังพวงมาลัยก็แค่นั้นแหละ เอากูว่ากูได้เริ่มใหม่แล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย <laughs> ไม่น่าโชว์เลย ไล่หน่อยไล่หน่อยพี่สวย พยายามหน่อยครับพยายามหน่อยครับคนนี้แบบ รถมันแรงไงพวกนี้รถมันแรง ผมกลัวแบบว่ามันจะแบบว่า เอารถมาบังเรานะเนี่ย มันจะอย่างเงี้ยเอารถมาเบี่ยงมาบังเราเนี่ยคนดู เอาดิเอาดิ ไปกินเอากับโค้งนะครับคนดูนะพวกบอทมันแพ้แบบทางโค้งนะ เนี่ยไอ้กูก็แพ้นี่หว่าโอ้โหโอ้โหเริ่มใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ ไม่น่าไปแบบประมาทเลยนะคนดูนะนี่แหละคนดู ประมาทนิดหน่อย มันคือหายนะเลยแหละ บายบาย ลงไปครับน้องลงไปครับน้อง เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พวกบอสนี่มันเป็นอย่างงี้กันทุกคนเลยไหมนี่ ไล่หน่อยครับไล่หน่อยครับ หลายคนถามพี่โคแบบใช้มือถืออะไรทำไมพี่มันดูลื่นจังพี่ใช้ Lenovo Legion 2 Pro นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์ซื้ออยู่ในล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะจ๊ะโกตรึงโกตรึงบอกเลยว่า มือถือ เกมไอ gaming phone ของพี่เนี่ยเอาอยู่ทุกเกมนะท่านผู้ชมนะ มีพัดลมในตัวนะครับ โกตรึงโกตรึงมาแล้วว่ามาแล้วว่าไล่เลยครับไล่เลยครับ ปิดน็อตเลย มาดิ รอบแรกผ่านไป รอบสองรอบสามค่อยๆผ่านไป ว้าวเอาว่ะ นี่ไปกินกับโค้งเขาเอานะครับคนดูนะนี่เป็นไงล่ะโค้งเดียวครับเสียวทั้งวงบอกเลย1 2 3ได้หมดอะ ถ้าแซงบอดมันต้องแซงทางโค้งนะคนดูนะทางตรงมันยากนะครับ ตรงมันแบบมันบางคันมันแรงจริงครับเนี่ยอันนี้มันจะเบียดมันพยายามจะเบียดผมนะให้ผมเสียหลัก นี่อย่าเลยน้องอย่าเลยน้อง ได้แค่ทีเดียวบอกเลย โค้งนี้เหมือนกัน โค้งนี้นี่หักพวงมาลัยสุด โคตรึงโคตรึง มีเท่าไหร่ตีทั้งหมดครับน็อตตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย easy แล้วบอกเลยแต่ระวังรถแบบมันสวนออกมานะตังเนี่ยกูเกือบโดน <laughs> นี่เกือบโดนรถสอยดากกันแล้วได้เงินทีละ5,000นะโอ้มี67,000แล้วคนดู โกตรึงโกตรึงไปด่านต่อไปครับ มาว่าด่านต่อไปครับคนดูนะ โกตรึงโกตรึง ไปไปไป เบรกหน่อยเบรกหน่อยนี่ โอ้ยโอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โค้งซ้ายสวย โกตรึงโกตรึง เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหโอ้โหนักเลงนะเนี่ย นักเลงเกินไปนะ นักเลงเกินไปนะน้อง ปิ้ว โคตรึงโคตรึงเอาว่ะเอาว่ะ easy ไปไปไปโอเคนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับตัว carx Street นะครับในคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า ผมเอาเจ้าตัว Evo มานะท่านผู้ชมนะ Evo 9 มาขับให้ดูนะท่านผู้ชมนะเกิดตรึงมิตซูบิชิของเรานะ อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่าเราจูนจนโหดจนอะไรนะครับมันอยู่ที่ฝีมือล้วนๆนะคือรถที่ถูกจูนมาอันนี้มันก็จะแบบว่าเป็นส่วนช่วยให้เราได้แบบว่าชนะบอทได้ง่ายขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ต้องอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับเวลาแบบว่าเราฝึกซ้อมเราหมั่นเล่นนะท่านผู้ชมนะจนแบบว่าเราเก่งนะครับกับรถคันนั้นนะคือมันก็อยู่ที่ความเคยชินกับรถด้วยนะครับถ้าเราเล่นรถแบบว่าไม่ค่อยชินไม่อะไรมันก็ทำให้เราเลี้ยวไม่ค่อยดีไม่อะไรเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะก็ไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Evo นะตัวนี้ก็ตรึงจัดเลยนะท่านผู้ชมนะ ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆว่าจะเป็น RoV PUBG Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Watch 2 Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม 24 ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานไลฟ์ถึง 300,000 คนโดยเฉพาะเจ้าตัวเกม Valorant นะครับท่านผู้ชมนะถูกกว่าเติมตรงปกติ 5-10% เลยก็ว่าได้นะครับไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเกิดตรึงเกิดตรึงวู้ฮู้ เฮ้ยอีโวตัวตึงว่ะตึงจัดประหยัดบอกว่ะ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือเว็บไซต์ www.richmanshop.com เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วย Richman Shop ว้าว